อะไรสิ
อ้าวไม่ขยับตัววะอ๋อขยับแล้วขยับแล้ว เขาบอกให้ถ่ายวิดีโอส่งไปใช่ไหม
เหตุการณ์สำคัญอ่ะ
นี่ไงพี่
โอ้โหตัวโคตรยาวเลย
เหตุการณ์สำคัญอ่ะ
เหตุการณ์สำคัญ
ช็อตเด็ดอะช็อตเด็ด
สดเด็ดในงานครับ
กับโนดยามันเบอร์แบน เบอร์
ดับเครื่องว่ะเปิดไฟไว้ เปิดน้ำมัน เอ๊ะไอ้นี่
หลอกใส่หน้าไปเยียนแป๊บ
เลยมาใส่หน้ากูเนาะ
มันพ่นพิษไอ้ห่า
ฮะ
มันพ่นพิษ
คนพิษ เลยมาเนาะใส่หน้ากูเนาะ
เอา นี่บุรีมัดติดคน
อะไรครับ
เอาบุหรี่มัดไปที่ต้นหางไปหา
โอ้กินไวไผ่เลยเว้ย
งงเลยหมดละ นิ้วหางหรอ
กล้า หมูช่องนี้อะไรเนี่ย
ตัวยาวใช่ไหมเว้ย
หางมันกะ
เฮ้ย
โอ้ หาเลย
ไม่ไงป้องครึ่งอ่ะ
ไหนป้องครึ่งอยู่ไหน
ท้ายนั่นแหละจุดดำๆน่ะ
แล้วป้องครึ่ง โอ้มานับเองอ่ะ
เออมาแล้ว
จะหมดแล้วครับ
หมดละกูแล้วเว้ย เออ หนีแล้ววะเออบ้านนี้หนีละหนีละ
นี่ครับพ่อไปไม่ได้หรอ
ส่องไฟให้เราส่องไฟหน่อย โอ้ยอย่าลากไปอย่างนี้เลยวะ
ต้นมาแล้ว
มันเป็นแผลหรือเปล่าโน้ตเนี่ย
เออเป็นแผลนะ
แผล
ไหน
เนี่ยแผลจริงไม่ใช่
มันไม่กันอย่างเงี้ย
โอ้มันเป็นแผลอ่ะ
ใบไม้
ตัดขึ้นโอ้
โอ้หลังฉีกเลยอ่ะ
งูสิงกัดป่ะ
เออ
นับดู
32
อันนี้เวลา
2 3
4:49
ถ้ามันมีพิษเนาะไอ้สิงพิษเนาะ
4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29 29
นับป้องเดี๋ยว
ต้องดำ
โอ้ ยังไงกูตกใจหมด ไอ้สัตว์กูตกใจหมดเลย
แล้ว ก็ ไป
3 4 5 6 7 8 9 10
เจ็บอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ทอด
เท่ากัน
29เท่ากันนะ
129ครับ
29 29
29 29